สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อใหญ่ วัดแจ้ง เมืองเก่าอำเภอปัญจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ให้หลวงพ่อแนะนำเลยนะครับ ว่าตรงนี้คืออะไรครับ เดี๋ยวเรียกชื่อผิด แล้วหลวงพ่อตั้งใจจะทำเป็นอะไรครับ
ตรงนี้ที่เดิมมาโยมนะเป็นที่นา
ครับ
ของโยมแม่แต่ประมาณสัก70 ปีที่แล้วมา
ครับ
เดิมนั้นเป็นที่ เกิดของอาตมาตรงนี้ แต่
ตรงนี้มีบ้านเหรอครับพ่อ
ตรงนี้เป็นนา
ครับ
โยมแม่ที่บ้านจะห่างจากนี้ไปประมาณสัก6 กิโล
ครับ ไม่ทันออกที่นี่เลย
ตอนนี้โยมแม่กับโยมพ่อมาทำนาอยู่ติดชายเขา
ครับ
เขาใหญ่เนี่ยโยม
ครับ
ตอนนี้ก็มีท้องอยู่ ก็ตั้งท้องเรานี่แหละ
ครับ
ก็ ตกตอนเย็นของวันที่4 กรกฎาคม 2495 เนี่ย
ครับ
วันศุกร์เนี่ย โยมแม่ก็ปวดท้องจะกลับไปคลอดที่บ้านตามปกติเช่นอนามัยบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะ โยมแม่ก็เดินจากกระท่อมตรงนี้มาตรงนี้จะวนกลับไปตรงนู้น ก็ปวดท้องมากก็เลยเข้ามาหลบอยู่ใต้ต้นกระบอกแต่ก่อนมันมีต้นกระบอกตรงนี้อยู่
ครับ
ก็เลยคลอดเราตรงนี้โยมวันที่4 กรกฎาค
พ่อทำคลอดแม่คลอด
ม พ่อโยมพ่อทำคลอด
โอ้
แล้วก็คลอดกันอยู่เนี่ยตัดอะไรใส่ดือสะเดอกันอยู่เนี่ยก็จบไป
ครับ
หลังจากนั้นก็ตรงนี้มันก็ เป็นถิ่นเดิมนะ
ครับ
ตอนนี้โยมแม่ท่านก็ตอนท่านจะสิ้นท่านก็บอกว่าที่ตรงนี้นะเอาไว้ให้พระนะหมายถึงเรา
แบ่งสมบัติไว้ให้พระ
บอกกันที่ตรงเนี้ย
ครับ
ประมาณสัก18 ไร่เนี่ยนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ อาตมาก็ไปเป็นสมณเณรอยู่ก็หลายปีเป็นพระก็จนถึงปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้จนมาถึงวาระช่วงประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วมาเนี่ยก็ ไปเจอกับปัญหาที่เกี่ยวกับสุขภาพเขาเรียกว่ามรณะหรือสิ้นชีพ ไปประมาณนี้โ
ตายครั้งที่สองใช่ไหมครับ
ดยประมาณที่จริงทราบแต่ว่าครั้งที่1แล้วครั้งที่2แหละ
อันนี้ ครับ
ตอนนี้ก็ ไปเจอพระเถระ กับผู้มี บารมีนะ
ครับ
ผู้มีท่านบอกว่าผู้มีฤทธิ์ประมาณนั้นแหละ ท่านก็บอกว่า ถ้ากลับมาชุดนี้นะให้กลับมาที่แดนเกิด คือที่เกิดของตัวเอง ให้มาทำที่
ครับ
คล้ายๆว่าที่เผาศพประมาณนี้ หรือเป็น
ที่เผาศพหลวงปู่เลย
ใช่เป็นที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
แล้วท่านก็สั่งให้เราเนี่ยเอา ไปหาไม้มาไว้39 ชิ้น
ครับ
39 ประเภท อาตมาก็เอามาผูกไว้เอาไปหาไม้มาครบแล้วแหละก็เอาแฝนไว้ที่กุฏินี่แหละ แล้วก็มาทำตรงนี้ก็มาพัฒนาตรงนี้เข้ามาตรงนี้
ครับ ครับ
ก็มาดูว่าจะต้องทำยังไงตามที่ท่านบอก อันดับแรกตอนต้นก็จะทำเป็นที่ เผาศพเรานี่แหละในโอกาสต่อไป
เดี๋ยว นี่ลูกศิษย์ฟังไว้นะครับหลวงพ่อจะเผาตรงนี้นะ
แล้วตอนนี้ก็ ตรงนี้แหละ
ครับ
ตอนนี้ตรงนี้มันก็ทุกวันนี้มันก็ ไม่ป่ามันก็ไม่มากเท่าแต่ก่อน
ครับ
70 กว่า70 ปีที่แล้วนะ
ครับ
ตอนนี้มันก็ มีหลงเหลืออยู่
ครับ
เราก็เลยมาสร้าง เป็น มาดูแล้วว่าตรงเนี้ยตรงที่จะเผาศพเราก็อยู่ตรงเนี้ย
ตรงหลวงพ่อชี้จุดไว้เลยไหม
นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยโยม
ฟังไว้นะลูกศิษย์ฟังไว้นะครับ
นี่ตรงป่าตรงเนี้ย
นี่
เนี่ย
ตรงนี้
ตรงป่าตรงเนี้ยโยม
ครับ
ป่านี้มันเหลือป่าเท่านี้
ครับ
แล้วก็มีเหลือต้นไม้ต้นมะม่วงบ้างต้นกระท้อนบ้างอะไรเหลืออยู่
ครับ
นอกนั้นเราก็เอามาเพิ่ม แล้วก็มาดูที่ดูทางเอาไปมาตอนนี้พอระยะพอมาทำได้สัก ปรับปรุงสระน้ำทำลักษณะเป็นโคกหนองนาประมาณนี้นะ
ครับ
ทำเป็นโคกหนองนาไกลๆเป็นแหล่งมีแหล่งน้ำ เราต้องการมีทางเข้าออกมีถนนหนทาง มีไฟฟ้ามีที่พัก แล้วต่อมาเราก็ ทำเป็น กุฏิพระเถระรูปหนึ่งคือหลวงปู่เทพโลกุดร
ครับ
แล้วก็สร้างญาติโยมก็มาช่วยกันสร้าง มาช่วยทำเป็นพระป่าเป็นกฐินบ้าง ช่วยกันบริจาคทำหลายอย่าง สำคัญ
ครับ
โดยเฉพาะมันมีอยู่วันหนึ่งโยม พระเถระมาที่นี่แต่ก่อนจะไม่มีองค์พระประธานมากนัก จะมีองค์พระพุทธรูปเฉพาะในกุฏิ เอาไปมาพอระยะประมาณสักปีกว่าๆเนี่ย พระเถระรูปนั้นท่านก็บอกว่า ให้มาทำพระพุทธองค์ปฐม
ครับ
29เราก็รู้มาว่าพระพุทธองค์ปฐมเนี่ยก็เป็นคนกล่าวขานกันมายาวนานว่าเป็นองค์นั้นองค์นี้ ความจริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็น องค์แรก
ครับ
ของภัทรกัปนั้นๆเอาไปมาเราก็เลยมาตกลงกับญาติโยมและญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายหลายท่านนะหลายกลุ่มหลายคณะหลายท่าน
ครับ
จำเป็นต้องสร้าง พระพุทธองค์ปฐมขึ้นมา
ครับ
รวมแล้ว29รวมถึงพระศรีอริยเมตไตร นะรวมถึงพระศรีอริยะแล้วก็ทำเสร็จแล้วตอนนี้ ก็เนี่ยโยมอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ
พระพุทธรูปเนี่ยเราทำด้วยหินทั้งหมด37 ตันโยมพระองค์เนี่ย
ครับ
น้ำหนักนะ
ครับ
ก็ทำเสร็จแล้วบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอะไรเยอะแยะมากมายนะ
ครับ
แล้วก็ทำตามที่พระเถระบอก แล้วก็ทำตามและตอนนี้เราก็พยายามหนึ่งกุฏิพระเถระได้แล้ว บริเวณสวนแล้วก็ต้นไม้ต้นว่านต้นลุกขเทวดาที่ท่านบอกมาแล้วก็ปลูกตามนั้น
ครับ
และตอนนี้กำลังทำถนนอยู่
ครับ
แล้วเราถามว่า เราก็ ทำเป็นเหรียญ พุทธองค์ปฐมรุ่นแรกของโลกนะขึ้นมาให้โยมบูชาให้โยมรับไปเป็นที่ระลึกโดยที่
ครับครับ
พระมหาเถระเป็นองค์พุทธวิเศษ
ครับ
นะที่แล้วมาขอญาติโยมก็บูชาแล้วก็เอาเงินส่วนนี้โยมมาพัฒนาตอนนี้กำลังทำ ไม้พุ่มไม้ดอก แล้วก็สวนป่าแล้วก็ได้จาก กลุ่มอบต.กรมป่าไม้อบจ.จังหวัดแล้วก็ส่วนในอำเภอส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ส่วนผู้ว่าเข้ามาช่วยดูแลต่อไป ประมาณนี้นะตอนนี้กำลังเทถนนโยมกำลังปรับถนนเพื่อที่จะ ให้โยมสัญจรไปมาตอนนี้ญาติโยมก็ใจดีนะ ที่มีที่ไร่ที่นาที่จะทำถนนสาธารณะเข้ามาโยมทุกคนเขาก็พร้อมใจดีใจที่จะช่วยเซ็นช่วยที่ถนนเราเข้ามาเมื่อกี้
ครับ
ตอนที่เขาเซ็นตอนนี้ยังไม่เป็นถนนหลวง เราก็
ยังนะ
อย่าง
ครับ
นี่ที่เราเทปูนไปมันเป็นอยู่ในที่ของเรา
ครับ
นั่นแหละก็ประมาณนั้นโยม
ครับ
นี่คือจุดมุ่งหมายคือสรุปแล้วตอนนี้ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรม ไปในตัวเสร็จที่เรียกว่า สวนป่าธนมงคลธรรมคีรีเขต
ครับ
ที่เราตั้งขึ้นมาก็เราก็จะนำพระเณรที่มี พระเณรเข้ามาปฏิบัติกันตอนนี้โรงเรียนวัดแจ้งเราที่ประจันตคามนั่นแหละ เราก็มีพระเณรเรียนก็เกือบเป็นร้อยนะ
ครับ
เราก็จะเอาเข้ามาปฏิบัติธรรมก็เรียกว่าเป็นสาขาย่อมๆอีกแห่งหนึ่ง
ครับ
หรือบางทีต่อไปก็จะพาญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติธรรมกัน
ครับ
ตอนนี้กำลังพัฒนา นี่คือสวนป่าธนมงคลธรรมคีรีเขต
ชื่อนี้มาจากไหนครับหลวงพ่อ
ชื่อนี้เราเอามาจากคีรีหมายว่าเขา
ครับ
เป็นขอบเขตนะคือเป็นสวนป่าธนมงคลธรรมธนมงคลธรรมเป็นชื่อเราชื่อเดิมเรา
ชื่อเดิมก่อนบวช
ก่อนชื่อเดิมเรา
ครับ
แล้วตอนนี้เราถนนเส้นนี้เราก็ต้องตั้งชื่อถนนว่าถนนสันติสุข ถนนเส้นนี้ ตั้งแต่นู่นแหละมาจากนู่นเข้ามาเป็นถนนสันติสุข
ผมว่าหลวงพ่อใหญ่ดีไหม
ถนนสันติสุขถูกแล้ว เพราะติดป้ายหมดแล้ว นั่นแหละ ถนนสันติสุขต่อไปเราก็ขอความร่วมมือจากอบต.จากอบจ.จากส่วนราชการหรือญาติโยมมาช่วยกันประมาณเนี้ย
ครับผม
ทั้งส่วนจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาดู
ครับ
ทหารก็เข้ามา
ครับ
แล้วก็หลายๆฝ่ายนะเขาเข้ามาดูแล
ครับ
นี่คือ ที่จะทำสวนป่าธนมงคลธรรมคีรีเขต
นี่นะครับ
ตอนนี้เราทำเป็นโคกหนองนาไกลๆอยู่ตอนนี้
ให้เป็นต้นแบบในการดูงาน
เราขุดสระแล้วเราก็เอาดินออกไปประมาณสัก 2,000 รถแล้วโยมเอาไปทำถนนนั่นแหละ
ครับ ครับ
ที่เราวิ่งเข้ามาเมื่อสักพัก
เอาดินในนี้ไปทำ
เอาที่ขุดสระเนี่ย
ที่ขุดสระไปทำ
เอาไปทำถนนเข้ามาแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราไปซื้อ ไม่ไหว
โอ้ย
ตอนนี้เราก็ได้รับความร่วมมือเห็นว่าท่านสววุฒิสภานะวุฒิสมาชิก
ครับ
ท่านให้ลูกลังแต่ก็ยังไม่ได้ไปเอา
ครับ
ท่านบอกว่าถ้าจะเอาต่อไปถ้าใช้ลูกลังเนี่ยท่านจะให้ลูกลังฟรี แต่เอารถไปจกเอารถไปตักเอาว่างั้นนะ นี่คือ เนี่ยโยมต่อไป คงไม่มีอะไรมากมายมีกุฏิหลวงปู่ใหญ่แล้วก็เป็นที่ปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
ต่อไปเราได้ถนนเราก็พอใจเหลือไฟฟ้าโยม ต่อไป เราจะได้ความ สงบความเป็นระเบียบความสะอาด จะใครมาใช้สอยสถานที่นี้ก็ได้
ครับ
โยมจะเข้ามากราบพระกราบเจ้ามาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ก็ได้โยมมันติดเขาใหญ่พอดีโยมตรงเนี้ยนะ
อากาศดีไหมครับทั้งปี
โอ้บรรยากาศดีโยม
ครับ
นี่แต่สระน้ำเราก็ ดีแล้วล่ะตอนนี้
ครับ
ก็บอกญาติบอกโยมไปญาติโยมว่าบางท่านก็ช่วย ทำบุญมาทำนู่นทำนี่อยากสร้างที่ปฏิบัติธรรม
ครับ หลวงพ่อครับยันตัวข้างหลังนี่คือยันอะไรครับ
โอ้ตัวที่อยู่ข้างหลังเขาเรียกว่าสัญลักษณ์โยมเป็นสัญลักษณ์สามมิติ
ชัดไป
ของเขาเรียกว่าโลกุตระ
ครับ
แปลว่ามันเหมือน อันนี้หลวงปู่ใหญ่ท่านให้มา
เหมือนซาลาโอและข้างล่างเป็นเลข7
เขาเรียกโลกุตระแปลว่าหลุดพ้น
ครับ ครับ
ไม่เกิดไม่เกิดไม่ดับอีกแล้วประมาณนี้
ครับ ครับ
หลุดพ้นจากอะไรหลายๆอย่างประมาณนี้นะ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูถนนนะครับอนุโมทนาบุญกับคนที่ช่วยสร้างถนนแล้วก็ไปดูบริเวณภายในวัด ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูถนนเลยนะครับ
เอาสาธุสาธุ
นี่นะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปดูถนนที่ญาติโยมร่วมทำบุญมานะครับ นี่เสร็จแล้วได้กี่เมตรครับพ่อ
ตอนนี้ก็พยายาม
เดี๋ยวลง
เนี่ยโยม ตัวสัญลักษณ์โลกุตระโยม
นี่
เนี่ย อันนี้หนักโยมอันนี้มันจะเป็นตำนานเลยโยมนะ
ครับผม
ต่อไปจะเป็นตำนานเลย
ครับ
เนี่ยตัวสัญลักษณ์โลกุตระตัวนี้
ครับผม
เนี่ย โลกุตระตัวนี้แต่ตัวนี้เราสร้างองค์ใหญ่สร้างหมายถึงว่าตัวนี้นะ ไว้ที่วัดแจ้ง
สร้างตัวเดียวเลย
ตัวเดียวในโลกมีแห่งเดียวเนี่ย
นี่นะครับถ้าใครไปที่วัดแจ้งนะครับ
อยู่วัดแจ้งเขาจะเป็
ตัวนี้คือตัวโลโกตะ
น โลกุตระ
ข้างล่างเหมือนเลข7
มันเหมือน
หลวงพ่อได้เลข7ไทยนะครับได้มาจากนิมิต
ท่านเขียนให้เลย
ท่านเขียนให้เลยนะครับ
ท่านเขียนให้เลย นี่โยม นี่โยมลายนามพระพุทธเจ้าโยมเนี่ย นี่ลายนามพระ
28 พระองค์
29 รวมถึงพระศรีอริยเมตไตร
29 ครับผม
เนี่ยโยมเป็นสัญลักษณ์ตอนนี้เราบรรจุหมด
ครับ
นี่ตรงเนี้ย
โอเค
ดังนั้นพระพุทธองค์ประธานองค์นี้พระพุทธองค์ปฐมจึงเป็น
ครับผมนี่นะครับ ทำไปเกือบกิโลไหม ฮะเกือบกิโลนะครับ นี่นะครับทางวัดเทกันเองนะครับ ทางวัดทางชาวบ้านช่วยกันทำนะครับ
เนี่ยหนาตึกหนาตึกเลย นี่ไหม เนี่ยตรงนี้
ว้าจะเอารถที่ไหนมาวิ่งหลวงพ่ออยู่กลางเขาเงี้ย
ฮะ ก็พวกเราไง
ผมนานๆมาที
แต่เมื่อกี้ก็มีมาแล้วรถทะเบียน181มาแล้วเมื่อกี้
ฟังไว้นะครับทะเบียนรถ181วิ่งมาแล้ว นี่
เนี่ยโดยประมาณนี้โยมตรงประมาณเนี้ย
ครับ
อนุโมทนาบุญกับคนที่มาร่วมสร้าง
นี่นะครับ
เนี่ยตรงนี้โยมก็ ต่อไปมันจะสงบเย็นแล้วก็เบิกบานร่าเริงแจ่มใสแล้วไปทางนู้นไหมล่ะ
เราไปทางนู้นแล้วเดินเข้ากุฏิเลยครับ
ไปมานี่มา
นี่นะครับ โอ้ยโอ้ยพันขางพ่อ
ไป
โอเค
ไป
เดี๋ยวหลวงพ่อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ข้ามหัวหลวงพ่อเลยว่ะ
มา ตรงเนี้ย
หลวงพ่อที่นี้ญาติ พี่น้องแบ่งเก็บไว้ให้หลวงพ่อเลย
โยมแม่บอกเอาไว้ให้เรา18 ไร่แต่นี้ของโยมคนอื่นเขา
18ไร่ ครับผม อันนี้ต้นไม้ดั้งเดิม
เนี่ย ต้นไม้ดั้งเดิมนี่เราเพิ่งเอาลูกรังมาลงกัน
ครับผม
นี่ท่านนายพลต่อไปรถเราก็จะมาจอดตรงเนี้ย
นี่นะครับหลวงพ่อปลูกเตรียมการไว้เหมือนจะรู้นะครับ
ไม่อันนี้แต่ดึกดำบรรพ์แหละ
อ๋อต้นไม้เก่า
ไม้ดึกดำบรรพ์
ต้นไม้เก่านะครับ
นี่ตรงเนี้ย เดี๋ยวบรรยากาศมันจะให้ตรงนี้มาที่
น่าแสดงธรรมนะเนี่ย
เนี่ย ตรงนี้มันบรรยากาศมันให้อยู่
<laughs> ครับผมตรงนี้บรรยากาศน่าแสดงธรรมน่าฟังเทศมากเลยนะครับ
เนี่ย ตรงเนี้ยเหมาะโยมตรงเนี้ย
ครับ
เราเพิ่งเอาลูกลังมาลงเนี่ย มาปรับดินให้เจติศักดิ์ให้ลูกน้องเอามาดินลูกลังมาลงเนี่ย
ครับ
ใส่ตอนประมาณเนี้ยโยม
ไม่กี่วันนี้เองที่เอามาลงกัน
ไม่กี่วันนี้เอง
ไม่กี่วันนะแล้วก็มาทำถนนเนี่ย
เนี่ย
ครับผม
มาหลวงพ่อให้สั่งมาก็เอามาลง
นี่ตรงนี้
แล้วก็มา
มา
เรียกว่า
บรรยากาศนะ
ได้บุญจริงๆครับได้สร้าง
เดี๋ยว นี่ทำ ศาลาใหม่ศาลาขึ้นมาอีกที นี่ เนี่ยยังไม่ต่อก่อนไม่มีศาลา
ครับ
นี่ป่าเราปลูกป่าตรงนี้
อ๋อในป่าที่ปลูกขึ้นมาใหม่นะครับ
นู่นตรงนู้นกำลังปลูกกำลัง นี่
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกุฏิหลวงปู่ใหญ่
นี่เขาจะปูกระเบื้อง
ครับผม
โอ้เขาเบื้องแผ่นใหญ่มาปูเลย มา
พอช้านิดนึงพ่อเดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อน
มา ถอยมา
นี่
ได้ไหมมา
ครับผม
เอามันมืดจะทำไง
ไม่เป็นไรครับแสงไฟพอครับ
เนี่ยกุฏิตรงนี้เนี่ย
นี่เป็นกุฏิหลวงปู่ใหญ่นะครับ
นี่กุฏิที่นั่งท่าน
ครับผม
เดี๋ยว
หลวงพ่อทำไมถึงสร้างให้ถวายท่านครับ
ท่านก็ท่านมาแล้วท่านไม่มีที่พัก
ครับเอาพอแล้วพ่ออะไรเนี่ย
ท่าน
ครับ
ตรงเนี้ยแล้วก็ทำ ที่พักให้ท่าน
ครับครับ
แต่เรากุฏิเราก็อยู่นู่น
นั่นกุฏิหลวงพ่อหลังเล็กๆนะครับ
ก็คือเนี่ย พรมยังไม่เอาลงเลย
ครับผม นี่ใครมา
ประมาณนี้
นับถือหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่เทพก่อนนะครับเอาผ้ามาถวายที่นี่ได้นะ
ใช่ใช่
ครับผม
ใช่ประมาณนี้
ครับ
แต่มันเขาไม่ได้เปิดไฟ
ไฟยังไม่เข้ามา
เขาเครื่องปั่นเขาใช้เครื่องปั่น
เราใช้เครื่องปั่นนะครับจริงๆที่นี่ถ้าได้รับบริจาคนี่ก็ดีนะพ่อโซลาร์เซลล์
มา ท่าน เดี๋ยวท่านนายพลกับคุณเกียรติศักดิ์เอาผ้าไตรลงมาวางตรงนี้ให้หน่อย
ครับ
วันนี้มันจะได้ตังค์นะวันนี้เขาบอกตังค์วันนั้นยังไม่เอาไป
ไหนครับ
อยู่ในบาทเดี๋ยวท่าน
เอาอะไรนะครับ
นายพล หยิบตังค์อยู่ในบาทมาให้นิติ โยมเขาบริจาคมันยังเหลืออยู่ไหม อยู่ไหม
เยอะครับ
เอาท่านนายพลเอาถุงมาเลยดีกว่า มาเดี๋ยวเขาจะมาเก็บค่า เขารออยู่วัดตัวนี้
ครับ
เมื่อกี้ให้ยกหลวงพ่อให้ยกอะไรครับ
ยี่ ว่าเงินเอาตังค์มาเลย
เดี๋ยวผมหาถุงก่อนครับ
นี่เกียรติศักดิ์เอาผ้าไตรมาวางตรงนี้ได้ไหม
เอาตายนี้ไหมครับ
เพราะ ตรงนั้นเป็นที่นั่งของท่าน ตอนนี้วันนั้นเราจะ เกียรติศักดิ์เอาวางที่นี้ได้ไหม นี่ยกนี้ขึ้นข้างบนได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวพระไตรได้ขึ้นบนครับ
มันจะวางได้ไหม
ได้ครับ
ดู ขยับ
ได้ครับได้ครับได้
ลองดูที่
ได้ครับ
ตรงนั้น บางทีท่านมาท่านก็อยู่ตรงนี้เขาว่ากันไป
ครับผม
เอาทางนู้นได้ไหมทางเต็มไหมทางนู้น
ได้แล้วครับ
ทางคนละฝั่งโอ้งั้นเต็มพอดีใช่ไหม
ได้พอดี พอดีครับ
เอาละโอเค ท่านจะได้นั่ง
แล้วอันนี้ก็ปูให้ดีก่อน เพราะนี่เป็นที่นั่ง
โยมเขาถักให้
นี่ของปู่เทพอุดรครับ
แต่กลางคืนมันเย็นดีกันนะ
ครับ
กลางคืนมาเดิน
หลวงพ่อตอนที่สร้างเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วได้ตามความตั้งใจยัง
มันก็ยังอยู่มันเหลือระบบนี้แหละต่อไปมันก็ไม่มีอะไรมากก็ค่อยๆทำไปนะ
ครับ
ค่อยๆทำเรื่อง เน้นเรื่องถนนเรื่อง กุฏิหลวงปู่ใหญ่ ก็ดีแล้วตอนนี้เป็นที่ พระเณรญาติโยมจะมาสักการะมาบูชามากราบไหว้
ครับ
มาปฏิบัติธรรมนี้ก็เรากำลังทำเรื่องป่าไม้เรื่องสวนป่า
ครับ
เรื่องแหล่งน้ำเรื่องโคกหนองนา
ครับ
แล้วเราก็รักษาต้นไม้ป่าไม้ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นประมาณนี้นะ
ครับ
ต่อไปก็ตอนนี้โยมเริ่มรู้โดยทั่วไปแล้ว
ครับ
ก็อาศัยญาติโยมนะโยมอาศัยญาติโยมนี่แหละที่โยมเขา บางคนเนี่ย โยมบางคนมีตังค์นะ ก็ไม่รู้จะทำบุญยังไงก็มีนะบางคน
มีแบบนั้นด้วย
มีโยมคนไทยเราเยอะโยม มีตังค์แล้วแต่ทำบุญไม่เป็น
ครับ
ก็มีวิธีการบางทีมันไม่บางคนเขาก็ไม่ได้หวงเงินนะ
ครับ
บางทีอายุก็มากๆแล้วล่ะบางทีทรัพย์สินยังเหลือมหาศาล แต่ก็ยังทำบุญไม่เป็นอีกเยอะนะ
ครับ
เราก็แนะวิธีการโยมอยากทำบุญทำนู่นทำนี่นะโยมนะไม่ได้ทำถนนหนทางเหมือนที่เราดูเมื่อกี้นะ หรือทำสวนปฏิบัติธรรมหรือจะ มันมีวิธีการเยอะแยะทำกับโรงเรียนทั่วไปทำกับโรงพยาบาล หรือทำในส่วนสาธารณกุศลต่างๆมีเยอะแยะกองทุนมูลนิธิมากมาย
ครับ
เราก็บอกไปแล้วโยมคนน่าสงสาร มีตังค์เยอะ
แต่ไม่
แต่ทำบุญไม่เป็น ไม่รู้จะทำ
ทำบุญให้เกิดประโยชน์จริงๆไม่เป็น
เราบอกโยมบอกมาโยมใครอยากทำบุญอาตมาเดี๋ยว ดำเนินการให้เพราะชีวิตเราเนี่ย มันเหลือน้อยโยมเหมือนอาตมาเหมือนกัน
ครับ
มันเหลือน้อยมันอยู่ไม่นานหรอก เหมือนกับเราคุยกับท่านนายพลเหมือนกันเนี่ยคุยกับท่านเมื่อพวกเราอยู่กันไม่นานแล้วนะ พวกชีวิตพวกเราเนี่ยมันจะทำอะไรมากมาย
ครับ
สิ่งไหนที่เราจะทำให้กับชาติบ้านเมืองเนี่ยทำให้ ประเทศชาติเนี่ยเราควรจะทำอะไร
ครับ
ทำความสุขอะไรให้กับสังคม
ครับ
กับประเทศชาติยิ่งประเทศชาติตอนนี้บางทีมีภัย นะประชากรเดือดร้อน สิ่งไหนที่เราจะเกื้อกูลให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเราก็ต้องรีบทำเพราะเวลาเราน้อยเวลาเราเหลือไม่มาก
ครับ ครับ
ก็เลยมาทำขึ้นมาโยมส่วนหนึ่งของสังคมโยมส่วนหนึ่งของประเทศ
ครับ
ส่วนหนึ่งของโลก ใบนี้โยมนะยิ่งตอนนี้ยิ่งมีภัยเรื่องไวรัสเรื่องโควิดเรื่องอื่นๆเข้ามาเนี่ย คนก็ยิ่งผวาคนยิ่งกลัวกันนะทั่วโลก
ครับ
นะแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่จะทำให้สังคม อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขกายสุขใจ โยมคนมีตังค์เขาก็อยาก บริจาคทรัพย์ช่วยเขาก็มีความสุขประมาณนี้โยม
ครับ
กระเป๋าตังค์ที่ครับ มีกระเป๋าตังค์
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างนอกอีกนิดหนึ่ง ว่าผสมฟังได้วางแผนไว้ตรงไหนตรงไหนบ้าง
โอ้ที่จะเผาศพตรงนู้นโยมที่จะทำที่
กลางน้ำหรือริมต้น
ไม่ตรงนี้ตรงป่าดิโยมตรงป่าก็จะทำโยมอาตมาก็ไม่รู้จะอยู่อีกได้เท่าไหร่โยมก็เลย
ครับผม ทำไว้ก่อน
ไม่ ก็ทำตามที่พระเถระตามที่นิมิตตามที่ท่านบอกไว้แค่นั้นเองก็ไม่ได้
เดี๋ยวผมถือให้ครับพ่อ
ก็อาศัยความร่วมมือจากญาติโยมประชาชนโดยทั่วไปนี่แหละ
ครับ
ก็ช่วยกัน มากบ้างน้อยบ้าง
ครับ
เหมือนองค์พระประธานโยมองค์พระพุทธองค์ปฐมเนี่ยหลายท่านนะ ญาติโยมผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองญาติประชาชนชาวไร่ชาวนาข้าราชการพ่อค้าก็ช่วยกัน
ครับ
ก็จนเสร็จโยมตอนนี้กำลังจะปูกระเบื้องบ้างปูอะไรบ้างปรับเนื้อที่บ้าง ก็บอกคนนั้นบ้างคนนี้บ้างช่วยกัน
ครับ
แต่ทุกคนก็ช่วยๆเหมือนกับเทปูนโยมเนี่ยเทปูนเราบอกตารางเมตรละ300 400ไหวไหมตารางเมตรนึงนะ
ครับ
โดยประมาณโยมบอกอ้าว100นึงก็เอา500ก็เอา1,000เป็นบางทีก็มีโยมก็ มาบูชาพระบ้าง ในเรื่องต่างๆก็เอาไปก็เอาส่วนที่ปัจจัยส่วนนั้นแหละมาพัฒนา ทั้งแหล่งน้ำ
ครับ
ทั้งสาธารณูปโภคทั้งกุฏิ ทั้ง อะไรต่างๆหลายอย่าง
ครับ
นะก็อาศัยญาติโยมถ้าไม่มีญาติโยมเราก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
ต้องอาศัยโยมที่มีศรัทธาจริงๆต่อไปจะเป็นแดน ที่มีความสงบร่มเย็นอีกแห่งหนึ่งตรงนี้อยู่
ครับ
แล้วก็เป็นที่ อาจจะเป็นที่แสดงธรรมเป็นที่อบรมก็ว่ากันค่อยๆว่ากันไปตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะพาโยมไปดู
ครับ
ที่ป่าที่เราจะ
เผาตัวเอง
เผาแต่ที่จริงเขาก็ทำพิธีเผามาทีแหละ
อ้าวหลวงพ่อโดนเผาไปแล้ว
เขาเผามาทีแหละ
ขออนุญาตเพิ่มเงินให้หลวงพ่ออนุโมทนา
ครับ
เพิ่มไปแล้วเพิ่มไปแล้วครับ
นี่นะครับหลวงพ่อจัดงานศพให้ตัวเองไปเที่ยวหนึ่งแล้วนะครับ
สาธุ ไม่โอ้ไม่ใช่คือมันเป็นตัวภาพ อีกภาพหนึ่ง
นั่น
อ้าวไฟปิดประตูแล้วครับปิดประตูแล้ว
ได้ครับ
หมอเราเดินดูทั่วยาก
ดูสารไอ้นั้นด้วยที่สร้างไอ้อะไรไหม
ดูแลเมื่อกี้ เดี๋ยวพาเดี๋
หลวงพ่อช้าหน่อยหลวงพ่อ หลวงพ่อช้าหน่อยหลวงพ่อ
ยวพาไปป่า ใส่ยังไง
ใส่แล้วใส่แล้ว หลวงพ่อบอกไม่แข็งแรงเดินนำหน้าเลย
ญาติโยมได้ดูว่า
นี่หลวงพ่อเกิดตรงไหนเนี่ยออกหลวงพ่อเดินเลย
เนี่ย ตรงนี้ นี่คือกุฏิเดี๋ยวแต่ก่อนมีต้นกระบอกตรงนี้
ไหน นี่นะครับตรงสร้างกุฏินะครับหลวงพ่อคลอดที่นี่แม่ทำพ่อแม่คลอดพ่อทำคลอด สบายเลย
ตรงนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไป ที่จะป่าที่มีป่าหลงเหลืออยู่ก็มีเท่านี้อยู่
ครับ
นี่เราได้แทงน้ำแล้ว
ครับ เนี่ยหลวงพ่อเผาตรงไหนนะหลวงพ่อเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ แต่ยังไม่ได้ทำนะตรงที่เผาเพราะมันทำไม่ยาก
ครับ
เราทำอย่างอื่นก่อน <coughs> นี่โยมมาดูนี่ เนี่ย โอ้เขายังไม่เก็บพานมั้ง นะไหวไหมล่ะ อ้าวป้ายนี้เขายังไม่เก็บ
ครับ
เนี่ยโยมตรงเนี่ยแต่เรายังไม่ได้ทำที่เผานะ
ไหน ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่นะครับลูกศิษย์ลูกหานะหลวงพ่อจะเผาตรงนี้
เนี่ย ประมาณ ต้องเก็บพานด้วย เก็บพานนิดนึงเราลงนิดนึงจะนั่งตรงนี้หน่อยโยมไป
หลวงพ่อนั่งก่อนเลยไม่เป็นไร
ท่าน มาเอาพานไปนิดนึงท่านเลย
นี่เป็นที่ที่เป็นโคกเก่า
เป็นป่าที่เหลืออยู่
เป็นป่าที่เหลืออยู่
หมูนั่นเขาถูกตัดโค่นไปหมด
ครับ
ถ้าเอาพานตรงนี้ออกนิดนึงมา
นี่นะครับสภาพสวนป่าของหลวงพ่อ
นี่ต้อง แต่ก็ร่มเย็นอยู่ตรงนี้ร่มเย็น
ครับ
นี่ท่านเอาไปเก็บตัวกุฏิเราไปเดี๋ยวบางทีมานั่ง เดี๋ยวต้องเอามาเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง นี่โยมตรงนี้ เอาวางตัวนั้นเฉพาะพานเนี่ยเฉพาะเอานี่ลงข้างล่างซะ หมูนี่ลงข้างล่างก่อนเดี๋ยวนั่งสักหน่อยนะเดี๋ยวนี้
เหนื่อยแล้วหลวงพ่อเหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่อะไรหรอก
ครับ
เนี่ย นี่โยมต้นใหญ่ เอาไว้กุฏิใช่ไหม เนี่ยไม้ป่าไม้ธรรมชาติ
ครับ
ป่าไม้เป็นธรรมชาติตรงนี้อันนี้ไม้อะไรได้ที่เรา ที่ลูกเหมือนกับ มังคุดอ่ะตัวเนี้ย
เขา
นี่ไอ้ต้นมีอันนี้ต้นมะไฟโยมดกมากตัวนี้มะไฟโบราณนะ
ครับ
ดกมากหน้า มันจะดกมาก นี่กำลังปลูกป่า
ครับ
นี่ปีหน้าจะขึ้นปึ๊บเลย
ครับผม
เอาพยุงเอาไม้ป่า
ครับ
ขึ้นมานะ
ครับ
ประมาณนี้
เดี๋ยวหลวงพ่อม้วนสายหน่อย ครับ
แล้วเราไป
เราก็จะไปจบตรงลาน หลวงพ่ออวยพรให้ญาติโยมที่ตรงนี้เลยดีกว่า
อ๋อ เอาตรงนี้บุคคลตรงนี้มา
อนุโมทนาบุญสำหรับผู้ที่ร่วมบุญสร้างถนนกับแล้วก็สร้างที่นี่ให้ครับผม ครับ นิมนต์เลยครับ
ก็ อาตมาก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกน้ำใจนะ ทุกแรงศรัทธา ที่มาช่วยกัน มากบ้างน้อยบ้าง ทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็แรงทรัพย์ ที่มาช่วยกันนะ มาช่วยทำตรงนี้ให้เป็นเขาเรียกป่าธนมงคลธรรมคีรีเขต แหล่งที่จะต้องเป็นขอบเขตระหว่างเขาใหญ่นะโยมนะ จะทำให้เป็นสิ่งที่ ใครเข้ามาก็จะ งดงามที่กายงดงามที่ใจ โดยประมาณนี้นะ
ครับ
ตรงเนี้ยต่อไปจะเป็นที่ร่มรื่นโยมตอนนี้ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกคนนะ ขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญในธรรมนะโยมนะ
ครับ
ที่อาตมาได้กล่าวก็ยังไม่กล่าวหมดนะโยมก็มีเรื่องเยอะ ก็พูดปรารภให้โยมได้ฟังกันโยมท่านใดที่มีความสนใจก็ขอเชิญนะโยมนะมาร่วมในการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน
ครับ
ขอให้โยมมีความสุขความเจริญทุกคนขอเจริญพรโยม
แค่นี้ครับสวัสดีครับ